สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ หรือทุกคนรู้จักกันในนามว่าวัดโพนั่นเองครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสนามชัยแขวงพระบรมราชวังเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่เข้ามาแล้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ และเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 ยังเปรียบเสมือนเป็นมหาลัยแห่งแรกของประเทศด้วยครับ เนื่องจากเป็นที่รวมจารึกวิชาหลายแขนง และทางยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมากราบพระนอนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ากันว่าใครที่ได้มากราบขอพรก็สมหวัง และเมื่อเข้ามาแล้วถึงกับตะลึงในความอลังการของพระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนที่งดงาม และพระนอนองค์นี้มีขนาดความยาว 46 เมตร และสูง 15 เมตรครับ เป็นพระนอนที่ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง และก็ประดับมุกแบบโบราณ ซึ่งการมาขอพรก็อยากให้ทุกคนมาที่บริเวณพระบาทหรือตรงเท้าของพระนอนนั่นเองครับ ซึ่งตรงเท้าพระนอนจะมีภาพมงคล 108 ประการ และวัดโพเป็นวัดที่มีเจดีย์เยอะที่สุดในประเทศ มีถึง 99 องค์ เป็นเจดีย์ที่สำคัญคือพระเจดีย์สี่รัชกาล แต่รัชกาลขอพรได้ไม่เหมือนกัน และวัดโพยังมีประตูเฮง เชื่อกันว่าใครมาลอดประตูนี้จะได้รับพรเรื่องโชคลาภ โดยวิธีขอพรให้ยืนอธิษฐานและเดินลอดผ่านประตูไป และด้านในพระอุโบสถจะมีพระยืน เหมือนเป็นปางผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็จะมากราบพระในอุโบสถนี้